ลูกชายหรือลูกสาวส่องห้าคู่รักคนดังเฉลยเพศลูกสุดอบอุ่นเตรียมเป็นคุณพ่อคุณแม่ในเร็วๆนี้จะมีคู่ไหนบ้างนั้นมารับชมกันเลยค่ะ เจมส์จิรายุและโฟมเบญจมาศว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงที่ล่าสุดทั้งคู่ได้ควงกันจัดปาร์ตี้เฉลยเพศลูกคนแรกท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่นในสวนร่มรื่นหลายล้อมไปด้วยเพื่อนสนิทและคนในวงการบันเทิงที่มาร่วมยินดีโดยทั้งคู่ได้เฉลยเพศลูกด้วยการเปิดตู้เสื้อผ้าเด็กเผยให้เห็นเสื้อผ้าของเด็กผู้ชายทำเอาเสียงกรี๊ดและปรบมือดังลั่นทั่วงานเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าอบอวลไปด้วยรอยยิ้มและความสุขของทุกๆคนท่ามกลางบรรดาเพื่อนๆร่วมวงการและแฟนๆเข้ามาแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่อย่างมากมายทีเดียว แมทภีรนีย์และเฟรมภีมเดชอีกหนึ่งว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงที่หลายคนนั้นรอคอยเบบีน้อยของพวกเขาอย่างมากเช่นเดียวกันซึ่งล่าสุดนางเอกสาวแมทภีรนีย์ได้ควงสามีหนุ่มมาจัดงานฉลองวันเกิดเล็กๆสุดน่ารักพร้อมเพื่อนพี่น้องคนสนิทซึ่งในโมเมนต์ของงานปาร์ตี้วันเกิดแมทและสามียังได้ทำการเฉลยเพศลูกทายาทคนแรกของพวกเขา
ได้หลานผู้ชาย ต้องขอดีใจกับพี่เฟรมแล้วก็พี่แมทแล้วก็
ซึ่งภายในคลิปจะเห็นได้ว่าแมทและเฟรมเฉลยเพศลูกด้วยการดึง paper chute ออกมาซึ่งปรากฏว่าออกมาเป็นสีฟ้านั่นก็คือลูกชายนั่นเองค่ะท่ามกลางบรรดาเพื่อนที่ไปร่วมงานแสดงความยินดีกันอย่างคึกคักเรียกเสียงเฮฮากันทั้งบ้านจริงๆเป็นโมเมนต์ที่น่ารักและอบอุ่นอย่างมากเลยล่ะค่ะ เนยวรัตถาและฤทธิ์กาชัยอีกหนึ่งคู่รักที่ตอนนี้ใกล้จะเป็นคุณพ่อคุณแม่เต็มที่หลังนักร้องสาวเนยวรัตถาได้ออกมาโพสต์ภาพว่ากำลังตั้งท้องเบบีคนแรกเล่นเอาสามีหนุ่มอย่างฤทธิ์กาชัยนั้นดีใจสุดๆล่าสุดเนยพร้อมสามีได้บินไปเที่ยวพักผ่อนที่ต่างประเทศเลยถือโอกาสทำคลิปเฉลยเพศลูกคนแรกที่นั่นเลยโดยได้พากันดึงพลุควันปรากฏว่าเป็นพลุสีฟ้าแปลว่าได้ลูกชายนั่นเองจ้า
Oh, baby. Uh, killer. All the girls see the look at his kicks. Look.
ท่ามกลางความสุขของทั้งคู่สาวเนยยังได้บอกด้วยว่าการมีลูกคนหนึ่งนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะกว่าจะมีลูกคนแรกได้เนยต้องเสียน้องไปแล้วถึงสองรอบแม้ว่าจะดูแลตัวเองดีมากๆแล้วก็ตามจนตัดสินใจทำ ไอ ซี เอส ไอ และได้ลูกคนนี้มาเห็นแบบนี้แล้วก็รู้เลยว่าเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากจริงๆ ไอซ์อภิษฎาเรียบง่ายแต่น่ารักมากๆสำหรับโมเมนต์ว่าที่คุณแม่ลูกสองอย่างไอซ์อภิษฎาที่ได้ออกมาเฉลยเพศลูกในท้องตอนนี้ว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิงซึ่งงานนี้ไอซ์อภิษฎาได้ให้ลูกสาวอย่างน้องเรอาเป็นคนเฉลยเองเลยล่ะค่ะซึ่งสาวไอซ์ได้ถามลูกสาวว่าน้องเรอาอยากได้น้องเพศอะไรแล้วความน่ารักของน้องเรอาที่นอกจากจะบอกว่าอยากได้ผู้ชายแล้วนั้นก็ยังบอกว่าจะเล่นกับน้องเบาๆอีกด้วยก่อนที่จะเฉลยด้วยการให้น้องเรอาหยิบตุ๊กตาแต่ละสีซึ่งสีฟ้าคือผู้ชายสีชมพูคือผู้หญิงและสีเหลืองคือยังไม่บอกสุดท้ายน้องรีอาหยิบตุ๊กตาสีฟ้าเฉลยได้ว่าเป็นน้องชายพร้อมเสียงเฮดีใจลั่นจากคุณแม่เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่เรียบง่ายแต่น่ารักมากจริงๆค่ะ
เลอาอยากได้น้องสาวหรือน้องชาย
น้องชาย
เลอาอยากได้น้องชายเหรอ เลอาได้น้องอะไรคะ
ปายสิตางและนิกธนิตถือเป็นข่าวดีของนักแสดงสาวสุดแซ่บปายสิตางหลังจากที่พยายามมีลูกมานานล่าสุดก็สมใจหวังสาวปายได้ตั้งท้องลูกคนแรกได้สำเร็จซึ่งเจ้าตัวนั้นต้องเก็บไข่ถึงห้ารอบเลยทีเดียวบอกเลยว่าการมีเบบีครั้งนี้ของทั้งคู่ไม่ง่ายจริงๆค่ะในขณะที่สาวปายก็ไม่ได้จัดพิธีเฉลยเพศลูกแบบพิเศษอะไรแต่เจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงเรื่องเบบีพอดีจึงได้เผยให้ทุกคนได้ทราบพร้อมกันเลยว่าเธอได้ลูกสาวนั่นเองตอนนี้ก็เตรียมพร้อมกับการเป็นคุณแม่แล้วซึ่งทางเราก็ยินดีด้วยมากๆจ้า